สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่อง Double J Family
แฟมิลี่
ไหนแนะนำตัวสิ
พบกับพี่ตั้งใจ
น้องพอใจค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะอยู่บ้านเช่นเคยอากาศร้อนๆใช่ไหมคะเด็กๆอากาศร้อนไหมคะ
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนไหมคะ <laughs> เราก็เลยหากิจกรรมคลายร้อนทำกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำแข็งใส
แข็งใส
ใส มีหลายอันเลย
นี่อ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้เด็กๆแนะนำนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามีอะไรบ้าง เรารื้อของจากในบ้านที่เรามีนะคะ มาทำน้ำแข็งใสคลายร้อนกันอ่ะ
เริ่มจากทางนี้เลยไหมคะ
เริ่มจากอ่ะพอจะแนะนำเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปีโป้ค่ะ
ไม่ใช่เจเล่ เจเล่
ปีโป้เจเล
ปี่โป้เจเล่ค่ะแล้วก็มีเฉาก๊วยค่
อ่ะอันนี้นะคะ
เฉาก๊วย
ะ
ค่ะ อันนี้ต่อมา
เยลลี่
เจลลี่ลูก
เลย
ลูกกระตา
ตาค่ะ
อ่ะอุ้ย <laughs> ของใครเนี่ย
อัน อันนี้เยลลี่หมีภู
เจลลี่หมีค่ะ
เยลลี่หมีภู
ไม่ใช่เจลลี่หมีค่ะอันนี้คอนเฟกคอนเฟก
อ่าโอเค อ่าคอนเฟกแล้วก็ที่สำคัญนะคะน้ำแดง
น้ำแด ง
และวันนี้ที่ไฮไลท์ที่สุดก็คืออันนั้น
แต่แดง
น้ำแข็ง
เรามากับ
ไท
ชามยักษ์
คือน้ำแข็งใสแก้ว
ชาม
นั่งลงนั่งลง
ยักษ์
แก้วยักษ์นะคะถ้วยยักษ์ของเรานะคะ
นั่งลงนั่งลงเหอะ
วันนี้อ่า
อยากลง
นี่
งั้น
เราจะทำน้ำแข็งใสก้อนเท่านี้เลย
เป็นอะไรอ่ะลุกขึ้นตลอดเวลาเลย
อ่ะเด็กๆอยากลงมือทำยัง
อยากค่ะหิวแล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลย ว้าว ตอนนี้เริ่ม
เริ่ม
สูง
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 แล้วนะคร
ขึ้นแล้วนะ
มาก
ั
คะน้ำแข็งของเรา
บ
ว้าว เดี๋ยวเราจะลองมาพยายามดูนะ
เต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะน้ำแข็ง
ว่าเราจะต่อให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ
กระจัดกระจายหมดเลยอะ
ให้เป็นภูเขาไฟยักษ์เลย
เราจะพยายามมาลองดูนะเด็กๆมาช่วยกันประคองหน่อยเร็ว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 ช่วยจับช่วยจับ
ตอนนี้สูงสูงเท่าขวดเฮลบูบอยแล้ว
ช่วยจับช่วยจับช่วยจับว้า
เอ๊ะส่วนเต้าหวดเกบูบอล
ว สูงกว่าด้วยนะแม่ว่า
ใช่ค่ะสูงกว่าประมาณนี้เนี่ยค่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ
ระวังค่ะระวังค่ะ
สามสิบเซน
ระวังค่ะค่อยๆนะ
นะฮะอุ้ย
เบาๆนะเบาๆนะภูเขาน้ำแข็งของเรา
อุ้ย อะไร
อุ้ย
ภูเขาน้ำ
ข้าง
เย็นเจี๊ยบ
แข็งของเรา
ข้างบนมันมีปอกเหมือนภูเขาไฟเลยอะค่ะ
ว้าวภูเขาน้ำแข็งของเรา
หมดแค่นี้เลยใช่ไหมคะหนูโกหก
แม่แม่แม่
นี่โอเค
อะ
พอไหมพอไหม
เอ้ยยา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 
พอไหมเด็กๆไม่โปะไม่โปะไม่โปะ
พอจะยา
มันจะไม่สูงนะ
เห็นไหม ใช่
โอเค ลองดูลองดูพยายามพยายาม ระวังนะคะ ระวังนะคะ เอาล่ะแม่ว่าน่าจะพอแล้วนะ
แต่
โอเคน่าจะประมาณนี้แหละเนาะ โอเคเดี๋ยวมันจะละลาย
ไป
เจลลี่จะกลายเป็นเจลลี่แบบว่าที่
ลงมา
เฮ้ยแม่ตั้งให้คิดว่าพอเทน้ำแดงมันน่าจะยุบลงง่ายเลย
มันเย็นที่สุด
ใช่พอน้ำแดงมีความน้ำแดงใช่ไหมมันก็จะยุบลง
ต้องเอา มากกว่านี้ไหม ต้องเอามากกว่านี้ไหม
ลองดูนะ
ดูเหมือนมันจะกลายเป็นหิมะแล้วอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพราะว่าเทนานปุ๊บเดี๋ยวน้ำแข็งจะกลายเป็นน้ำนะคะ <laughs> ด้วยอากาศที่ร้อนมาก
ใช่ค่ะคือแบบว่าตอนนี้คือแดดนะคะ
ร้อนมากเดี๋ยวน้ำจะกลายเป็นเอ้ยน้ำแข็งจะกลายเป็นน้ำนะคะ
โอเคประมาณนี้แหละแม่
เอาละพอละพอละทีนี้อ่ามาเด็กๆตอนนี้เรามาฟรีสไตล์เลย
อู้ฟรีสไต
เดี๋ยวระหว่างราดน้ำแดง
ล์ พี่จะใส่เจเล่กับเฉาก๊วย
แม่ว่าราดน้ำแดงก่อนเพื่อที่ให้ให้พวกแบบเจลเล่เยลลี่อะเกาะติดอ่ามาเราดูนะคะ
มา
มาเลย
ให้แม่ราดเขาจะให้แม่ราด
น้องขอแลก
ได้เลยให้น้องลองราดอย่างนี้วนเลยค่ะ
พี่ขอราดด้วยนะ
นี่พอจะทำอย่างนี้เลย
แม่ต้องให้ขอราดด้วยนะ
วนเลยค่ะว้า
แม่ต้องให้ขอราดด้วย
ว ได้เลยได้เล
แม่ต้องพอแล้ว
ย ว้า
เฮ้ยน้องเอาน้ำแดงเยอะเลย
ว ได้เลยค่ะ
แม่ต้องให้ขอบ้างแม่
น่ากินมากอ่ะ ว้าวอ่ะเดี๋ยวตามพี่บ้างพี่ใส่มาราดให้รอบๆเลยนะ
มา
โอ้
มามามา
เอาเลย เอาเลยละค่ะ
ตื่นเต้นอ่ะ
รอบๆเลยค่ะพี่ขา ระวังค่ะ ระวังหกว้า เอาเลยละค่ะเทให้หมดไปเลย เทให้หมดไปเลย
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ชุ่มฉ่ำเลยค่ะให้ชุ่มฉ่ำเลย
โอเค
โอเค ล่ะ
หมดขวด
หมดขวดเลยค่ะ
ไม่ได้กินน้ำแดงแล้วอ่ะ
<laughs> เอาล่ะฟรีสไตล์ทีนี้ถึงตาที่เด็กๆสร้างสรรค์น้ำแข็งใสของตัวเอง
น่ะ อ่ะอยากเอาเจเล่อ่ะอยากเอาเจเล่
เอาเลยสร้างสรรค์น้ำแข็งใสนะคะ
มา
อ่ะลองดู ลุยเลยค่ะ <laughs> หล่น เลยนะ เบาๆนะลูกค่อยๆนะค่อยๆนะ
ตัก
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะ น้ำแข็งใสของเด็กๆน่าทานไหม
<laughs> บังหน้าหนูเลยค่ะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะทานได้กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่า
ใช่
ลองดูสิคะ ดูรอบๆนะ โอ้โห
ไอติมจ้า ไอติม
โอ้โห โอ้โห ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่า เอาล่ะ ตอนตอนทำนะสามัคคีกันนะ
ค่ะ
แต่ทอดแต่ตอนเข้าห้องน้ำ
มีพิษหรือเปล่าคะเนี่ย
ตอนเข้าห้องน้ำตัวใครตัวมันนะคะ
มีพิษหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า <laughs> พิษจากมือนี่แหละค่ะ พิษจากมือนี่แหละค่ะ อ่ะ ลองดูเลยสิ ไหนลองชิมผลงานตัวเองสิ เละเทะมาก <laughs> ลองชิมผล
โอ้ยไม่อยากกิน
หนูหนูหนู
งานตัวเองกันนะคะ
หนู หนู หนูกลัวตกมากค่ะ
อร่อย อร่อย
อืม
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 คืออย่าแอบเอากะละมังซักผ้าคุณแม่ไปทำกันนะคะ กะละมังต้องสะอาดด้วยนะ ไม่งั้นท้องจะเสีย
ยังจะจักตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ อืม
อืม อืม
อืม
พอใจก่อนนะมาใกล้พอใจมาใกล้
อร่อย
ตั้งใจมา หน้ามา อ่าโอเค
ระหว่างสนุกกับอร่อยนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรจะมากกว่ากัน กับบนความเละเทะนะคะ ที่เกิดขึ้น ใครจะเป็นคนเก็บคะเนี่ย
พ่อค่ะ
<laughs> เสียงเป็นเอกฉันท์ว่าพอเก็บนะคะ <laughs> โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกินกันให้หมดนะเนี่ย รับผิดชอบด้วยนะ
หืม
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย